เป็นเรื่องของ เวลาถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นเรื่องเวลาฮะเวลาจะน้อยเราจะรู้สึกว่าวันหนึ่ง24 ชั่วโมงน้อยจังเลย ด้วยความที่ผมขี้เกียจนี่แหละแล้วก็ เมื่อเวลาต้องเร่งทำงาน มันจะไม่ค่อยได้นอนแล้วผมจะรู้สึกว่าเวลาที่เราจะทำงานมันน้อยจัง แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของสุขภาพละ มันเป็นเรื่องสุขภาพเราจะรู้สึกว่าทำไมเวลามันน้อยและสุขภาพเรา ก็ถดถอยแล้วมันทำไม่ อย่างที่อยากทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า นักวาดการ์ตูนเนี่ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรอกก็พยายามรักษาตัวเองอย่าทำร้ายตัวเองเยอะๆไม่ ดูดบุหรี่ได้ถ้าจำเป็น ดื่มสุราได้ถ้าจำเป็นแต่ก็ออกกำลังด้วย นะครับแล้วก็ เอาสิ่งดีๆเข้าร่างกายมากๆอย่างเงี้ยบำรุงตัวเองเพื่อที่จะได้ทำงาน ที่ตัวเองรักไปได้นานๆในส่วนของ เศรษฐกิจผมเชื่อว่านักวาดการ์ตูนหลายๆคนเรื่องเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ก็ คิดว่า หาทางที่ตัวเอง สามารถไปอยู่ตรงนั้นได้แล้วมีความสุขแล้วก็เศรษฐกิจดีด้วย ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็ทราบอะว่าจะต้องทำไง <laughs> ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากสนุกเป็นนานๆเราก็ต้องเลือกไปอยู่ตรงที่ที่เรามีความสุขแล้วทำงานที่เรารักไปได้ด้วยโดยสวัสดิภาพมีความสุขนะ